เราลองกระโดดลงไปสิปราสาทลาพันเซล เฮ้ยนั่นไงท่านผู้ชมปราสาทลาพันเซลมีจริงด้วย เอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MalakaiCatGame วันนี้ท่านก็อยู่กับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมนะครับรายการนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวรอบโลกจากพิกัดที่ท่านผู้ชมให้กันมานะครับเรามาดูพิกัดแรกของวันนี้กันเลยดีกว่านะครับพิกัดแรกที่ท่านผู้ชมส่งกันมานะครับจากคุณอาร์ตอภิสิทธิ์นะครับบอกว่าพี่ครับไปดูนี้หน่อยครับเวทีรูปมือยักษ์นะครับแฮชแท็กพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมแฮชแท็กครั้งที่ห้านะครับคุณอาร์ตอภิสิทธิ์เนี่ยนะครับได้ออกช่องทุกอาทิตย์เลยนะครับเนื่องจากพิกัดเนี่ยน้อยนะครับตัวเลือกเลยน้อยนะครับแล้วก็น่าสนใจด้วยนะครับอย่างพิกัดที่คุณอาร์ตอภิสิทธิ์ส่งมานะครับเป็นเวทีกลางน้ำนะครับถ้าเกิดเรานะครับกระโดดลงไปนะครับในส่วนของ Street View ตรงนี้ครับเราจะพบว่ามันมีเวทีกลางน้ำเหมือนแบบหน้าตัวตลกสุดหล่อนะครับมันหล่อเหมือนกันนะไม่รู้มันคือตัวอะไรแต่มันถือลูกโป่งด้วยนะครับน่าจะเป็นเวทีจัดการแสดงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับรู้สึกว่ามีคนมาดูเยอะเหมือนกันนะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจัดการแสดงอะไรนะครับท่านผู้ชมดูมือผู้นี้น่าจะขยับได้ด้วยนะดูจากข้างล่างเนี่ยน่าจะมีมอเตอร์อะไรแบบนี้นะครับ ใครท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าไอ้ที่นี่มันคืออะไรนะครับดูเหมือนปัจจุบันเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับเป็นเหมือนว่าว่าเป็นไอ้นี่นะครับเรียกอะไรอ่ะกำแพงเมืองจีนอะไรอย่างงี้ป่ะน่าจะเป็นจัดการแสดงแสงสีเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับลองไปดูจุดอื่นนะครับน่าจะมีการถ่าย Street View ที่เวลาแตกต่างกันเนี่ยรูปนี้ก็เป็นรูปมือยักษ์นะเนี่ยท่านผู้ชมอันนี้เป็นมือยักษ์ที่แบบเล่นไพ่นะครับมีขี้บุหรี่อะไรแบบนี้ด้วยนะครับน่าการแสดงน่าจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับลองดูตอนนี้สิตัวนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นรูปมือยักษ์อยู่นะครับอ่าต้องลองหาจุดอื่นดูนะครับจุดนี้สิดูซิว่าการแสดงเปลี่ยนไปไหมโอ้แสดงว่ารูปมือยักษ์อันนี้นะครับแสดงว่าเขาอ่าการจัดการแสดงนานนะครับแล้วก็อาจจะเป็นการแสดงที่โด่งดังนะเพราะว่ามันนานมันเยอะมากๆเลยนะครับที่เป็นไอ้รูปมือยักษ์นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย Street View ทำให้เราได้เห็นนะครับจากภาพอวกาศเนี่ยสแกนเป็น สาม ดี เป็นกำแพงเมืองจีนอะไรไปแล้วนะครับ โอเคที่นี่นะครับตั้งอยู่ที่ประเทศ ออสเตรเลียนะครับผู้ชมอยู่ในส่วนตรงนี้ของโลกเลย ไม่ใช่ออสเตรเลียออสเตรียนะครับอยู่ในยุโรปนะไม่ใช่อยู่ ด้านใต้ตรงนี้นะครับคนละประเทศกันนะฮะนี่อยู่ในยุโรปนะครับประเทศตรงนี้ อยู่ในอ่าวตรงนี้นะครับมีจากการแสดงอยู่ริมน้ำตรงนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ โอเคเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับ พิกัดต่อมานะครับจากคุณเลอันมัลลิกบิสแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับบอกว่าพี่ครับที่นี่มีคนมาเล่นน้ำเยอะมากครับแล้วก็ให้พิกัดมานะครับแฮชแท็กรอบโลกแฮชแท็กพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมแฮชแท็กขอนะ ถ้าไม่ให้เลิกติดตามโอ้โหมีคู่กันด้วยนะครับปกติถ้าเกิดพิกัดน่าสนใจนะครับไม่ต้องคู่กันก็ได้มานะฮะและถ้าเกิดพิกัดมันไม่น่าสนใจจริงๆเนี่ยต่อให้คู่มาก็ไม่ได้รับเลือกอยู่ดีนะฮะ มานะครับเรามาดูกันนะครับคนเล่นน้ำเยอะมากเลยดูซิเป็น อ่าน้ำตกฮะเออเยอะคนเยอะจริงนะเนี่ยเป็นน้ำตกนะครับที่ไหนก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมดูจากการแต่งตัวน่าจะอินเดียหรือเปล่านะครับดูดิมีภาษาแบบภาษาอินเดียนะครับ มีตัวนี้ด้วยนะครับเป็นน้ำตกแบบว่าคนเขาก็ไม่ได้น้ำตกกันนะครับ คนเยอะจริงเนี่ยนะครับนึกนึกถึงน้ำตกเอราวัณบ้านเราเลยนะครับแต่เป็นน้ำตกที่ตกหน้าผานะครับ สวยนะเนี่ยทำเล่นไป คนเขาก็เดินขึ้นมากันนะมีบันไดตรงนั้นด้วยท่านผู้ชม นี่นี่มีบันไดตรงนี้ด้วยนะครับโอ้เนี่ยเขาเดินลัดป่ามาเพื่อจะมาน้ำตกกันนะครับน้ำตกตรงนี้ โอ้วิวตรงนี้สวยมากๆเลยนะครับเขาไม่ได้น้ำตกกันนะ ที่นี่นะครับตั้งอยู่ที่อินเดียจริงๆด้วยฮะเป็นน้ำตกที่ตั้งอยู่ในอินเดียนะครับ น่าสนใจมากๆเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณธนกุลแก่นจันทร์นะครับบอกว่าพี่ครับพาไปดูรถแพงหน่อยนะครับแล้วก็ให้อ่าลิงก์มานะครับเราก็ลิงก์มาใส่ แล้วก็ไปดูกันเลยนี่รถแพงอุ้ยเออ รถอะไรอะซุปเปอร์คาร์เหรอผมไม่รู้แล้วนะครับว่ามันคือรถอะไรอะนะฮะแต่รู้เลยว่าแพงอะดูจากคันนี้ดิคันนี้มันมันยี่ห้ออะไรอะเอามันมันมันมีแค่สองจุดหรอ คันนี้ยี่ห้ออะไรอะผมไม่รู้ผมไม่ค่อยรู้เรื่องรถไงแต่คนที่รู้เรื่องรถเขาจะบอกโหพี่ครับคันนี้มันยี่ห้อนี้ยี่ห้อนั้นนะครับ ผมไม่รู้เลยอะเฮ้ยอันนี้มันมันมันแต่รู้ว่ามันต้องแพงแน่ๆด้านในก็มีนะเนี่ย ด้านในอะแต่ผมคันนี้เหมือนเฟอร์รารี่เลยมันคือเฟอร์รารี่ปะ หรือไม่ใช่อีกแหละ โอ้โหดูดิทรงนี้เอ้ยไอ้ทรงแบบเปิดเปิดฝาแบบเปิดฝานี่นาด้วยอะ ผมพูดไปก็มั่วซั่วเลยครับคุณผู้ชมคนที่แบบไม่ค่อยรู้เรื่องรถแต่รู้ว่ารถตรงนี้นี่โคตรแพง คันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเฟอร์รารี่แน่ๆฮะท่านผู้ชมผมจำได้จำไอ้ท่ออัดคังเนี่ยแล้วก็ไฟกระจังหน้าเนี่ยเป็นเฟอร์รารี่แบบรุ่นแบบยุคเก้าสิบเลยนะครับแต่ตอนนี้แพงมากๆเลยนะโอ้ด้านหลังนี่ก็มีเยอะเลย โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้เป็นอู่ซ่อมเหรอเป็นอู่แบบปรับปรับสภาพรถเหรอ มีแต่รถหรูทั้งนั้นเลยนะท่านผู้ชม โอ้นึกถึงอันนี้แหละเรื่อง Fast อะนะครับเรื่อง Fast จะชอบมีฉากที่รถเยอะๆแล้วก็แบบนายต้องการคันไหนนายก็เอาไปใช้เลยนะนี่แล้วเขาก็เลือกรถเอารถมาซ่อมกันอย่างงี้ฮะแล้วก็เอาไปขับเนี่ยใช่เลยนะท่านผู้ชมเหมือนในเรื่อง Fast เลยดิ โคตรซิ่งอ่ะคันนี้นะท่านผู้ชม โอ้รถยี่ห้ออะไรเนี่ยไอ้นี่ไอ้นี่มันคือยี่ห้ออะไรวะ เราไม่คุ้นเลยท่านผู้ชม ถ้าเกิดเป็นรูปม้าเป็นรูปแบบอะไรเงี้ยเราก็จะพอโอ้คันนี้เฟอร์รารี่นะคันนี้อะไรเงี้ยนะครับเราโอ้โหผมไม่รู้เรื่องเลย ข้างบนนี้ยี่ห้ออะไรเนี่ยโอ้โหเต็มเลยรถทรงนี้ก็หมดเลยนะเฮ้ย จริงๆแล้วเนี่ยนะครับรถทั้งหมดเนี่ยมันคือไอ้ยี่ห้อนี้หมดเลยไอ้ยี่ห้อรูปตัว V เนี่ยนะครับมันคือเชฟโรเล็กเหรอเนี่ย เห็นปะข้างขวาเนี่ยมันเป็นโลโก้ของเชฟโรเล็กอ่ะมันคือซุปเปอร์คาร์ของเชฟโรเล็กหมดเลยเหรอ ไม่มั่นใจคุณผู้ชมใครรู้เรื่องรถคอมเมนต์ไว้ด้านใต้ด้วยนะครับ และกราบขอไปด้วยถ้าให้ข้อมูลอะไรผิดไปน่าสนใจมากๆที่นี่นะครับตั้งอยู่ที่เอ่อ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผู้ชมเป็นอู่แบบรถหรูสุดๆเลยนะฮะ โอเคพิกัดนี้ก็ประมาณนี้ครับเราไปดูที่พิกัดต่อไปนะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณ บี เอ เอ บี นะครับบอกว่าปราสาทลาพันเซลมีอยู่จริงครับแล้วให้พิกัดมานะครับให้ได้พิกัดรอบโลกนะครับเราก็พิกัด มาใส่นะครับเราก็ไปดูกันเลยลาพันเซล ปราสาทลาพันเซลฮะเราลองกระโดดลงไปสิปราสาทลาพันเซล โอ้นี่มันดิสนีย์แลนด์มา ท่านผู้ชมเฮ้ยนั่นไงท่านผู้ชมปราสาทลาพันเซลมีจริงด้วยใครไม่เคยดูลาพันเซลบ้างฮะลาพันเซลมันจะมีปราสาทตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นเจ้าหญิงผมยาวนะครับ
มาแล้วค่ะแม่
แล้วก็อาจจะมีแม่มดนะครับท่านผู้ชมที่เขาจับลาพันเซลมาขังบนปราสาทปราสาทนี้นะครับปราสาทนี้แล้วก็พอแม่มดมาเนี่ยเขาก็จะบอกลาพันเซลปล่อยผมมาให้แม่สินี่นะครับท่านผู้ชมนี่ใครที่ดูจะเข้าใจซีนเลยนะครับ นี่ฮะลาพันเซลนะครับมีอยู่จริงด้วยที่นี่น่าจะ ดิสนีย์แลนด์นะครับน่าจะเป็นปราสาทจำลองท่านผู้ชมน่าสนใจมาก ดูดิใช่เลยฮะแล้วก็อยู่ในป่าด้วยนะฮะ ไม่รู้ว่าเข้าไปได้หรือเปล่าท่านผู้ชมทาแรงแสงส่อง คืนย้อนวันให้เราอะไรสักอย่างหนึ่งมั่วซั่วนะครับผู้ชม
บุพภาเรืองแสงส่อง เปล่งฤทธาของเจ้า
ปราสาทลาพันเซลมีอยู่จริงๆด้วยนะครับ รู้สึกว่าด้านบนเนี่ยจะเป็นภาพ สาม ดี ด้วยนะ นี่ไง สาม ดี นี่ไงทำไมปราสาทลาพันเซลมันแว่งๆวะ นี่ฮะตรงนี้คือปราสาทลาลาพันเซลนะครับที่ที่ขึ้นไปตรงนี้เป็นดุนๆนะครับเป็นภาพ สาม ดี อ่ะเราสามารถมองได้จากมุมมุมอื่นหรือเปล่า ขอดูสิ เฮ้ยมีจุดที่อยู่ใกล้ๆด้วยลองไปดูใกล้ๆดิเราสามารถแบบแหงนมองได้เลยเหรอนี่เราอยู่ในปราสาทลาพันเซลเหรอ ไม่น่าใช่น่าจะปักหมุดผิด ปักซะตรงใกล้ๆเลยนะครับหลงหลงเชื่อว่าใช่ ฝั่งนี้มองเห็นปะอะไรดูสิ ต้นไม้บังหรือเปล่าโอ้โอ้โหทำทำไมมันน่ากลัวอย่างเงี้ยตรงเนี้ย มันคืออะไรอ่ะ เหมือนมีตัวอะไรมองเราอยู่เต็มเลยเนี่ยเฮ้ย หลอนแล้วนะคืออะไรอ่ะเอาหน้าคนเหรอ เฮ้ย ลงลงจุดมั่วๆก็เจออะไรแปลกๆเหมือนกันนะเนี่ยผมแค่อยากจะดูปราสาทลาพันเซลใกล้ๆอะไรอย่างงี้เองฮะ นั่นเจออะไรก็ไม่รู้ท่านผู้ชม ขอดูหน่อยดิมองไม่เห็นนะครับมองเห็นอยู่แค่ฝั่งเดียวเลยอะนะฮะ นี่ฮะสำหรับปราสาทลาพันเซลนะครับมีอยู่จริงบนโลกของเรานะครับอยู่ในดิสนีย์แลนด์นะครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับฟลอริดาเนอะโอเคเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดสุดท้ายของวันนี้นะครับไม่มีของใครนะครับผมหามาเองเนื่องจากพิกัดมันไม่เพียงพอในการทำคลิปนะครับใครที่มีพิกัดอะไรที่น่าสนใจเนี่ยอย่าลืมหามากันด้วยนะครับเพราะว่าถ้ามันน่าสนใจจริงๆเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะได้นำเที่ยวในสัปดาห์หน้าต่อไปเพราะว่าคู่แข่งน้อยมากๆเลยเนี่ยไม่ค่อยมีคนเอาพิกัดมาให้แล้วเนื่องจากมันตันๆกันแล้วท่านผู้ชมก็หาพิกัดกันยากใช่ไหมล่ะผมนะครับก็ไปหาพิกัดมาเติมให้มันครบห้าพิกัดนะครับก็คือพิกัดนี้ พิกัดนี้นะเป็นพิกัดมดยักษ์นะท่านผู้ชมเป็นมดนะครับมดยักษ์นะครับกำลังไต่ขึ้นอะไรสักอย่างนะครับแค่มองเผินๆก็รู้แล้วว่าเป็นของปลอมนะครับแล้วก็ ขาเนี่ยทำมาจากเหล็กนะครับ แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ แบบจำลองมดยักษ์ทำรังนะครับนี่ท่านผู้ชม บนพื้นที่อันกว้างใหญ่นะครับ น่าจะเป็นจุดแลนด์มาร์คเอาไปถ่ายรูปกันนะครับ เราก็จบกันไปกับเหล่าฝูงมดยักษ์นั่นเองนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มีประมาณนี้สำหรับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมนะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมหาพิกัดมาให้ผมด้วยนะครับ สัปดาห์หน้าจะได้มีพิกัดที่จะได้นำเที่ยวใครชื่นชอบรายการนี้นะครับ สามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นะครับ และถ้าเกิดไม่อยากพลาดคอนเทนต์ในช่องเราเนี่ยที่จะมีให้ดูในทุกๆสัปดาห์เนี่ยสามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับ เมื่อผมลงคลิปมันจะไปแจ้งเตือนในหน้าจอท่านผู้ชมเลย ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมวันนี้ไปแล้วกราบสวัสดีครับ